สวัสดีครับผมก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับพวกเราเราเซียนอีกเช่นเคยอันนี้ก็จะเป็นเซียนท็อปนาทีคือเก่าอะคนดังของเฮาอันนี้ก็สิเป็นเซียนสัตซ่าได้รับหน้าที่เป็นเชฟรังสรรค์เมนูแซ่บๆมื้อนี้ ก็สิเป็นเมนูลาบเป็ดพี่น้องได้เป็ดมาสองตัวก็สิทำการคั่วเนาะบานนี้ ก็สิมาเฮ็ดแซ่บๆคือเก่าล่ะทีมงานของเฮาก็มาลองป้องแป้งเลิกการเลิกงานรวมพลคนขี้เมาเหมือนเดิมอีกเช่นเคย อันนี้ก็จะเป็นเซียนน้อยคือเก่าล่ะหัวหน้าใหญ่เพิ่น รายงานตัวฟิกฟิวว่าซั่นอันนี้ก็เป็นเซียนเบียร์เยี่ยมว่าซั่นอันนี้ก็จะเป็นเซียนแจ็คอันนี้ก็เซียนย่อเนาะทีมงานของเฮาคือเก่าล่ะ นี่ก็ทำการคั่วเป็ดเอาเนี่ยหนังมันออกพี่น้องเด้อมื้อนี้แซ่บๆคือเก่าหั่นล่ะทีมงานของเฮาบ่ได้ไปซ้ายมาไส ก็มาเฮ็ดเมนูแซ่บๆคือเก่าล่ะแบบวิถี ชีวิตอีสานของเฮานี่นะ ขาดบ่ได้ก็กับแกล้มนี่ล่ะ จวดคือเก่าพี่น้องมานี่เฮาก็สิมาทำการ สับกระดูกมันซะก่อนก็สิได้เอาไปลงหม้อต้มไว้เนาะ นี่ล่ะก็สับกระดูกไปเรื่อยๆเนาะเซฟเพิ่นก็จัดให้จัดไปจัดไปว่าซั่น มันโสภาจริงๆว่าซั่นทีมงานของเฮานี่ก็ได้กระสับกระดูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิมีหนังมันแน่กับพวกเครื่องในมันนั่นล่ะก็แยกเป็นชิ้นเป็นส่วนปิ๊กปิ้วอีกเยอะว่าซั่น บานนี้หม้อเฮาก็เดือดแล้วเด้อเฮาก็สับกระดูกเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอามาลงใส่หม้อเด้อพี่น้องเนาะ ใส่หม้อไว้ต้มไว้ให้มันเปื่อยๆอันนี้ก็สิเป็นอัน หัวมันแล้วก็ตูด แล้วก็สิมีขามันนะก็เอามาย่างบาดนี้เขาเอื้นหัวทาบีว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าซั่นดอกว่า หัวทาบีว่าซั่นจักสิเสียบอยู่บ่ดอกก็ขมคือเขา ก็เอามาย่างเนาะอันนี้พวกนี้ชิ้นส่วนสำหรับย่างเฮาก็ทำการย่างไฟอ่อนๆโอ้หม้อต้มก็ฟดบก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 เป็นตาแซ่บแท้เด้อล่ะ นี่ล่ะ ความสุขความแซ่บความนัวมันหาซื้อกันบ่ได้เด้พี่น้องวิถีอีสานบ้านเฮานี่เฮาก็เฮ็ดกินนี่ก่อนอื่นก็ขอเติมก่อนโบกยังไงกรึบเข้าไปอันนี้ก็สิแจ็ค เสียนแจ็คก็สิเป็นสายเสิร์ฟว่าซั่นมื้อนี้ยกเข้าไปหนึ่งโบกใหญ่ๆแอ้มันโสภามากว่าซั่น นี่ละบานี่ก็สิมาอัน ซอยเนื้อนะครับเนื้อนี่เฮาก็แยกออกมาแล้วเฮาก็สิซอยเป็นตอนบางๆไว้สำหรับลาบแซ่บๆคือเก่าหั่นล่ะอันนี้ก็สิเป็นหนังมันก็สิมาซอยคือกันเด้ ซอยหนังเรียบร้อยนี่ก็หนังก็ได้หนังเรียบร้อยแล้วนี่เฮาก็สิทำการเอาไปเจียวได้บาดนี่เซียนยอก็สิขอรับหน้าที่เจียวหนังให้กรอบๆว่าซั่นเพิ่นว่า จัดลงไปจัดไปวิกปิ้วว่าซั่นเด้ เจียวหนังลงไปตามด้วยกระเทียมที่เฮาตำไว้นะพี่น้องก็เอาใส่น้ำไป เจียวใส่น้ำกันกับหนังมันน่ะนะ มันกรอบๆหอมๆนี่ละ สุดยอดมากเลยว่าสั่นต่างคนต่างหน้าที่ซอยกันอันเฮ็ดผู้เดียวมันก็บ่แล้วง่าย ซอยกันผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดอันนี้เซียนตีเนาะก็สิ ผลัดเปลี่ยนกันอ่าผลัดเปลี่ยนกันเจียวพิกปิ้วว่าซั่นไอ้ก็เป็นเซียนท็อปตาคือเริ่มเบิดแล้วหัวหน้าว่ามันได้หลายโบกหลายขวดได้เบิดหลายขวดแล้ว ย่อกะตาสิดับแล้วเซียนย่อเซียนแจ็คก็เดินลิ้นอย่างเดียว อันนี้ก็เซียนปังปอนโอ้หัวท้องว่าแม่นฝรั่งแต่ลูกเพ่ว่าซั่นโอ้ยี่เยี่ยมมากเลยว่าซั่นพูนทางหนึ่งก็โยกเต้นนะได้เปิดเพลงกันเซียนท็อปปิ๊กปิ้วว่าซั่นเอาจะเซียนตีว่าซั่นยกเข้าไปโบกใหญ่ๆ โอ้สุดยอดมากเลยว่าซั่นเอาอันนี้เซียนย่อตามรอบตามรอบว่าซั่นอย่าพลาดอย่าพลาดว่า เฮ้ว่าซั่นโอ้แน่นอนมากเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเอาให้ทัดซ่าน้ำจักโบกในโบกยังไง เยี่ยมว่าซั่นบรรยาหัดบุญแล้วทหารแต่งกามาหันหน้าหัวหน้า คลิปนี้ยังบ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้องรอติดตาม อี พี สองครับฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับผมขอบคุณครับ